จิตพวกเราเป็นธาตุบริสุทธิ์นะใสมากๆเลยนะพวกเรา เป็นธาตุที่บริสุทธิ์อยู่แล้วจิตพวกเรามาหลง อาการของตัวเอง เพื่อจะอาศัยอาการปรุงแต่งนี้เรียนรู้จักตัวเอง อาศัยนามธาตุอาศัยรูปธาตุคืออาศัยกายกับความคิดปรุงแต่ง เพื่อจะมารู้จักตัวเอง ตอนนี้พวกเรามาหลงเชื่อว่าเราเป็นมนุษย์ไปเรียบร้อยมาหลงเชื่อว่าเสียงนี้เป็นเรามโนภาพเป็นเราอารมณ์เป็นอารมณ์เราจริงๆที่รู้อยู่นี้เรารู้จริงๆความจำทั้งหลายเราจำจริงๆคือเราเชื่อว่านามธาตุนี้หรือแม้แต่ร่างกายอันเป็นรูปธาตุนี้เป็นเราจริงๆอะนะ เราลืมไปแล้วว่าเราคือธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ มันแค่นี้เองธรรมะเป็นเรื่องง่ายๆแค่นี้ วิชารู้แจ้งจิตเพื่อจะไม่เกิดเพื่อจะไม่ทุกข์มันเป็นเรื่องแค่นี้ มันไม่ได้มีอะไรยากเลย ทีนี้การฟังแบบใด ผมที่เรียกว่าฟังถูก <laughs> พระอาจารย์ก็จะบอกว่า ฟังแบบไหนก็ได้ ขอให้พวกเราปรารถนา และจิตตั้งแล้วตั้งไว้ชอบแล้วคือจิตตั้งว่าจะรู้แจ้งให้ได้จิตตัวเองทำไมเราจะรู้ไม่ได้ เพราะงั้นเราจะฟังเราจะเข้าใจจิตตัวเองให้ได้จะแจ้งให้ได้ มันจะมาเก่งกว่าเราได้ไง ก็จิตดวงนี้เป็นจิตของเราทำไมเราจะรู้มันไม่ได้ ถูกไหม ตั้งแบบนี้แหละ เมื่อเราตั้ง ว่าเราจะรู้แจ้งจิตให้ได้โดยการฟังพระอาจารย์อย่างเดียวเหมือนสมัยก่อนพระพุทธเจ้าเทศเราฟังอย่างเดียว เราจะไม่ดื้อเราจะไม่อวดอะไรเราจะฟังฟังฟัง เหมือนกัน เมื่อพวกเราเฝ้าแต่ฟัง เราก็ฟังฟังให้มากที่สุดฟังฟังยิ่งฟังยิ่งซึมซับลงสู่จิตถูกไหม นั่นแหละ ฟังแบบไหนก็ได้ ฟังจนกว่า จิตของพวกเรามันจะเกิดเรียกว่าวิตกวิจารณ์ จิตของพวกเราเนี่ยมันจดจ่ออยู่กับเสียงธรรมพระอาจารย์ แต่ตอนนี้ลักษณะที่พวกเราเป็นคือมันได้แล้วมันเป็นแล้วมันเริ่มเป็นอัตโนมัติแล้ว มันมีวิตกวิจารณ์เรียบร้อยแล้วคืออาการรู้ของจิตเนี่ย อาการรู้พวกเราจับหลักตรงนี้ให้ดีนะ ขณะที่พวกเรากำลังได้ยินเสียงพระอาจารย์ตอนนี้สมมติว่าตอนนี้เรากำลังฟังเช่นกัน <laughs> สมมุติว่าตอนนี้พวกเรากำลังฟังนะ <laughs> ขณะที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้มันมีอาการหนึ่งกำลังรับรู้ถึงเสียงนี้อยู่ พวกเราสังเกตไหมตัวนี้เรียกว่าผู้รู้ เรียกว่าอาการรู้ อาการรับรู้นี้มันทำหน้าที่รับรู้ถึงเสียงนี้อยู่ตอนนี้ พวกเราสังเกตดีๆมันรู้ของมันเองใช่หรือไม่ จับประเด็นตรงนี้ดีๆสังเกตแล้วอย่างดีๆมันรู้ของมันเองได้ยังไง เอ๊ะมันรู้ของมันเองจริงเหรอ สังเกตดีๆ ถ้าพวกเราสังเกตว่าเฮ้ย มันรู้ของมันเองจริงด้วย เอ้าทำไมมันรู้ตลอดเวลาเลยเนี่ยสังเกตตรงนี้ดีๆ พวกเราจะเริ่ม เกิดความรู้สึกที่มันคลายตัวออกจากอาการรู้นี้ มันจะเหมือนกับว่าที่รู้นี้มันเริ่มไม่ใช่เราแล้วจากที่เราเคยเข้าใจว่าที่รู้นี้เรากำลังรู้ มาทั้งชีวิต ตอนนี้เริ่ม คลายออกจากอาการรู้นี้ ไม่ใช่เรารู้แล้วทีนี้ แต่มันเป็นธรรมชาติหนึ่งที่มันรู้ของมันเอง ใครสังเกตเห็นตรงนี้ได้ให้จิตยอมรับให้ได้นะ จิตยอมรับตรงนี้ได้แล้วมันน้ำตาแตกโพล่งเกิดปิ้งขึ้นมาโพล่งตอนนี้ พวกเราจะเห็นขันธ์ห้าระเบิดแตกละเอียดเรียกว่าจิตเราจะหลุดออกมาจากนามธาตุทันทีจบเลย มันจะเกิดความรู้ด้วย ความรู้จะต้องเกิดด้วย คือหมดสิ้นสงสัยนั่นเองอะนะมันไม่มีเราเลยมันไม่มีอะไรเป็นเรารูปและนามไม่ใช่เราอุปมาเหมือนกับว่าเราเป็นเมล็ดของทุเรียน เราเพิ่งมาเข้าใจว่าเราคือเมล็ดแต่ก่อนเราเข้าใจว่าเราเป็นเปลือกเราเข้าใจว่าเราเป็นเนื้อทุเรียนก็เหมือนกับรูปกับนามเนี่ย เราเคยเข้าใจว่านี่คือร่างกายเราเราเคยเข้าใจว่าเสียงนี้มโนภาพอารมณ์อาการรู้นี้เป็นเรา แต่พอมารู้เห็นข้างใน เห็นว่า ไอ้ที่รู้นี้ไม่ใช่เรารู้มันเป็นเพียงอาการ มันน้ำตาร่วงโพล่งขึ้นมา เนี่ยจับหลักตรงนี้ขณะที่พวกเรากำลังฟังธรรมพระอาจารย์ฟัง จับหลักตรงนี้ ไม่ใช่ฟังแล้วไม่จับประเด็นอะไรเลย จับหลักจับประเด็นด้วยจับประเด็นให้ดีพระอาจารย์กำลังสื่ออะไร พระอาจารย์กำลังชี้ให้พวกเราไปรู้อะไร เนี่ยตรงนี้สำคัญ แค่จับประเด็นมันแล้วเข้าใจประเด็นนี้เข้าใจนะจับประเด็นให้ดีแล้วเข้าใจประเด็นของมันให้ดี ประเด็นก็คือที่รู้อยู่นี้มันรู้ของมันเองและเสียงก็มากระทบที่จิตเอง ทีนี้พอพวกเราฟังจะตีลังกาฟังก็ได้นะหรือนอนท่าไหนฟังก็ได้นะ ขอให้นอนฟังเหอะดีที่สุดเลยนอนฟังเลยนอนฟังทุกวัน แล้วมันจะเริ่มเข้าใจแล้วเกิดความอัศจรรย์ตอนที่เรากึ่งหลับกึ่งตื่น มันจะเกิดเป็นนิมิตก็ดีเกิดเห็นพระพุทธเจ้าก็ดีเกิดความเบาความโล่งก็ดีเกิดความรู้สึกว่าจิตมันคลายตัวออกก็ดีมันจะเป็น ฟังต่อไป ขณะที่พวกเราฟังพวกเราสังเกตว่ามันจะมีความรู้สึกว่าขาดเสียงพระอาจารย์ไม่ได้ ไอ้ตรงนี้แหละเรียกว่าวิตกวิจาร ธรรมชาติของจิต เขาได้สร้างอาการรู้ขึ้นมาเพื่อจะเรียนรู้เพราะงั้นอาการรู้ตัวนี้มันจะเกาะเสียงพระอาจารย์อยู่ตลอด มันจะมีความรู้สึกว่าขาดไม่ได้อะ ทำอะไรอยู่อยากฟังตลอดอยากฟังเพราะยิ่งฟังยิ่งท้าทายยิ่งฟังยิ่งสนุกยิ่งฟังยิ่งมีความรู้สึกว่า จิตดวงนี้มันเป็นจิตเราแล้วทำไมเราไม่รู้จักมัน ทำไมเราไม่เคยรู้จักจิตเลยมาทั้งชีวิต เนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าอยากเอาชนะตัวเองอะ รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้จักตน ตนไม่เคยเป็นที่พึ่งแห่งตนพวกเราไปพึ่งรูปไปพึ่งนามไปพึ่งสิ่งต่างๆข้างนอกเรียกว่าส่งจิตออกนอก พวกเราไม่รู้เลยว่าสรณะที่แท้จริงพวกเราก็คือจิต คือธาตุชีวิตที่ว่างใสบริสุทธิ์อันเป็นเหมือนเมล็ดของทุเรียน เราไม่รู้จักว่าพวกเราคือธาตุบริสุทธิ์นี้แต่เรากลับไปยึดรูปและนาม พอพวกเราได้มาฟังวิชารู้แจ้งจิตมันเกิดความรู้สึกว่า มันท้าทายอ่ะ มันท้าทายว่า ก็จิตดวงนี้มันเป็นจิตเราอ่ะแล้วทำไมเราไม่รู้จักมันน่ะ ทำไมพระอาจารย์บอกว่าเสียงนี้ไม่ใช่เราทำไมที่รู้นี้มันไม่ใช่เรารู้แล้วเราคืออะไรกันแน่เนี่ยมันมีความรู้สึกว่าอยากค้นหาคำตอบเนี่ยนึกออกไหม ความรู้สึกแบบนี้แหละเป็นลักษณะที่จิตมันดิ้นรนเพื่อจะ รู้แจ้งจิต พวกเราต้องการรู้แจ้งจิตเรียกว่าจิตต้องการรู้จักจิต พวกเราต้องการรู้จักว่าเราคือธาตุบริสุทธิ์ได้ไงที่เรียกว่าบรรลุธรรมที่เรียกว่าเกิด การรู้แจ้งต่อธรรมธาตุอันบริสุทธิ์แล้วไม่เกิดเนี่ยความรู้แบบเนี่ยเราอยากประจักษ์สักครั้งหนึ่งในชีวิต ประจักษ์ในนิพพานธาตุประจักษ์ในธรรมธาตุที่บริสุทธิ์แห่งจิตอยากประจักษ์ถึงความรู้สึกที่เรียกว่าบรรลุธรรมแล้วไม่เกิดเนี่ยอยากประจักษ์มันเหลือเกินมันเป็นยังไงจิตดวงนี้เนี่ย จิตตัวเองแท้ๆยังไม่รู้จักเลย <laughs> ไม่เป็นไรพระอาจารย์อธิบายชัดแล้วพวกเราสังเกตน้อมตามเข้าใจตาม ทีนี้ขณะที่พวกเราฟังจะมีความรู้สึกแบบนี้ ตอนนี้พระอาจารย์กำลังถ่ายทอดความรู้สึกนี้ให้กับพวกเราเพื่อให้พวกเราจับความรู้สึกนี้เราหยั่งตามลงไป ว่าเสียงที่อ้าปากพูดอยู่นี้มันก็เกิดมาจากจิต มันเป็นเพียงอาการอย่างหนึ่งที่พวยพุ่งออกมาจากตัวจิตแล้วก็สลายไป แม้แต่อาการที่รับรู้อยู่ตอนนี้ก็เป็นเหมือนผิวของจิตเฉยๆ ตอนเนี้ย อาการรู้ของพวกเราก็คือจิตนั่นแหละ อาการรู้นี้มันกำลังรับรู้ถึงเสียงพระอาจารย์อยู่ตอนนี้นั่นแหละ มันรู้ของมันเอง เหมือนเราไปแตะที่ผิวน้ำแตะปึ้งมันจะรับรู้ได้ไอ้ผิวน้ำมันรับรู้ถึงการสัมผัสนั้นแล้วมันจะเกิดละลอกคลื่นตามมาละลอกคลื่นนั้นคืออาการคือความคิดนึกอารมณ์ เข้าใจนะแต่ตัวผิวมันแรงตึงผิวมันนั่นแหละคือตัวอาการรู้ อาการรู้ตัวนี้มันทำหน้าที่รับรู้เรียนรู้เพื่อซึมความรู้ลงสู่ตัวจิต เพื่อให้จิตมันตื่นขึ้นมาแล้วไม่ยึดอาการนี้ แค่นั้นเองตอนนี้พวกเรากำลังยึดอาการ พวกเราเชื่อว่าเสียงที่พูดนี้เป็นเราพูดถูกไหมเชื่อว่ามโนภาพที่นึกอยู่นี้เรานึกนึกออกไหม เราเชื่อว่าอารมณ์สุขนี้เราสุขอะ อารมณ์ทุกข์นี้เราทุกข์อะทั้งๆที่จริงมันไม่ใช่เราสุขเราทุกข์มันเป็นเพียงอาการที่มันกระเพื่อมแล้วก็สลาย มันเป็นอาการที่พวยพุ่งออกมาจากธาตุบริสุทธิ์แล้วก็สลาย มันแสดงความจริงแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแต่เรากลับไม่เคยรู้เพราะไม่มีใครมาบอกมาสอน จนอายุป่านนี้เพิ่งได้มาฟังถูกไหม อ่ะโอเคต่อ พวกเราฟังแบบไหนก็ได้นะขอให้พวกเราสังเกตว่า ถ้าพวกเรามีความรู้สึกว่าขาดเสียงพระอาจารย์ไม่ได้นั่นแหละคือถูกต้องเลย นั่นเรียกว่าจิตมันมีวิตกวิจารมันตั้งมั่นอยู่กับธรรมนี้แล้วมันตั้งมั่นอยู่กับความรู้นี้แล้วมันปรารถนาเด็ดเดี่ยวแล้วว่าจะรู้แจ้งจิตนั่นเองนั่นแหละเรียกว่าอุปนิสัยแห่งจิตที่พร้อมจะบรรลุธรรม พวกเราไม่ต้องกังวลฟังต่อไป ตั้งแต่ตื่นยันหลับพยายามฟังให้ได้ตลอดจนฝันถึงพระอาจารย์ฝันถึงพระพุทธเจ้าฝันถึงอะไรบางอย่างที่มันแปลกๆอัศจรรย์น่ะ มันจะเป็น หรือบางทีมีเสียงพระอาจารย์คอยดังคอยเตือนพวกเราอยู่ตลอดเลย เอาอีกแล้วคิดอีกแล้ว อย่าเล่นกับความคิดความคิดไม่มีตัวตนอยู่จริงมันคิดแล้วก็ช่างมัน มันสุขแล้วก็ช่างมันมันผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันสุขแล้วมันก็ผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอมันทุกข์แล้วมันก็ผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ แค่รู้เข้าใจไหม เนี่ยเสียงลักษณะเนี่ยคอยเตือนเราอะ <laughs> เข้าใจไหม มีเสียงพระอาจารย์คอยเตือนเราพวกเราเรียกมันว่าสติไม่ต้องไปเรียกมันหรอก ฟังแล้วมันจะตื่นเองมันจะเริ่มตื่น มันจะมีเสียงพระอาจารย์คอยเตือนคอยบอกคอยคุยกับพวกเราพวกเราจะเริ่มรู้สึกว่า มันตื่นอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันตื่นตลอดมันไม่เกาะเหมือนแต่ก่อนมันเริ่มเบาเริ่มโล่งสังเกตนะมันจะเริ่มเบาเริ่มโล่งเริ่มไม่เกาะแต่มันยังมีความดิ้นรนอยากจะได้อยากจะจบอ่ะนะ ไม่ต้องไปอยากจะจบ มันจบแน่ๆเราไม่ต้องห่วงแค่สังเกตประเด็นให้ดีว่าพระอาจารย์กำลังจะสื่อบอกพวกเราว่า ใครกำลังเข้าใจ สังเกตดีๆใครกำลังเข้าใจ ใครกำลังรับรู้อยู่ตอนนี้ แล้วใครกำลังพูดอยู่ข้างในใจเนี่ยใคร สังเกตตรงนี้ดีๆใครสังเกตเห็นแล้วจิตมันเกิดยอมรับแล้ว ระเบิดตุ้ม มันรู้ขึ้นมาว่ามันไม่มีเรานี่แล้วมันระเบิดเลย มันจะเป็นเองนะมันจะค่อยๆคลายออกคลายออกมันเบาโล่งไปเรื่อยนะ มันจะค่อยเป็นไม่นาน แล้วพวกเราจะ ได้กราบหัวใจตัวเอง พวกเราจะได้รู้จักว่า พระพุทธเจ้าท่านก็อยู่กับพวกเราตลอด นี่เองคือพระธรรมนี่เองคือสงฆ์ ก็ธาตุบริสุทธิ์นี่แหละคือทั้งหมดเลย นี่แหละสรณะที่พวกเรา แสวงหามาทั้งชีวิต พวกเรานั่นแหละคือสรณะนั้น จงแจ้งต่อ ธรรมธาตุของตนเถิด สาธุ